พบกับรัชพลศิริสาครนะครับ ที่ปรึกษากฎหมาย ถ้าหากว่าคุณมีที่ดินนะครับ แล้วก็ปล่อยปละละเลยให้คนอื่นเข้ามาอยู่อาศัยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ไม่ไปดูแลที่ดิน ที่ดินของเรานะครับ ก็อาจจะตกเป็นของคนอื่นได้นะครับ หลักการของกฎหมายก็คือ ถ้ามีผู้บุกรุกที่ดินของเรานะครับ โดยสงบ โดยเปิดเผย แล้วก็มีเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าครอบครองครบ 10 ปีนะครับ ผู้บุกรุกก็อาจจะได้กรรมสิทธิ์ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ที่ดินบางประเภทเนี่ยใช้เวลาแค่ปีเดียวเองนะครับ สามารถแย่งการครอบครองได้เลย เพราะว่ากฎหมายเขาระบุว่าถ้าคนอื่นมาบุกรุกมาครอบครองเนี่ยสามารถฟ้องคดีได้ภายใน 1 ปีนับแต่มีการแย่งการครอบครองเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับระยะเวลาแค่ 1 ปี ท่านก็อาจจะต้องเสียที่ดินไป จะใช้เวลา 1 ปีหรือว่า 10 ปีเนี่ยครับก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับ ต้องเอาเอกสารมาดูว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยมีสิทธิอะไรในที่ดินนั้น คนที่มาบุกรุกครับบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าที่ดินเป็นของใคร เห็นที่ดินมันว่างเปล่าครับ ก็เลยเข้ามาสร้างบ้านบ้าง หรือบางทีที่ดินติดถนนทำเลดีๆก็เข้ามาทำเป็นร้านอาหารบ้าง ซึ่งที่ดินเหล่านี้ครับส่วนใหญ่เจ้าของก็ปล่อยปละละเลยไม่มาดูแลไม่มาสนใจ การที่ผู้บุกรุกเข้ามาอาศัยเข้ามาอยู่หรือว่ามาเปิดร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเขาอยู่มาครบ 10 ปีเนี่ยเจ้าของก็เสี่ยงละ เพราะว่าการอยู่แบบนั้นน่ะเขาถือว่าเป็นการอยู่โดยเปิดเผยครับ เพราะว่าเขาสร้างบ้านมาหรือว่าเปิดร้านอาหารเนี่ยคนผ่านไปผ่านมาก็มองเห็น ดังนั้นนะครับ กรณีแบบนี้ถือว่าเป็นการอยู่อาศัยโดยเปิดเผยแล้ว มาดูเรื่องการครอบครองโดยสงบบ้างคืออะไร ก็คือถ้าเขามาอยู่ปุ๊บเนี่ยครับครอบครองโดยสงบเลย ไม่มีใครมาไล่ที่เลย ไม่มีใครมาโต้แย้งสิทธิ์ว่าเฮ้ยนี่มันที่ดินของฉันนะ คุณต้องออกไป ถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้ามาอยู่อาศัยโดยสงบครับ ทีนี้มาดูเรื่องเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าสมมุติว่าผู้บุกรุกเนี่ยครับเข้ามาปุ๊บมาล้อมรั้วแล้วก็ปักป้ายเลยว่านี่ร้านของฉันนะ นี่บ้านของนางนกเอี้ยงนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเจตนาเป็นเจ้าของแล้ว ส่วนกรณีที่ไปขอเจ้าของที่บอกว่า นี่ที่ดินของคุณเหรอ ฉันขอเข้ามาเปิดร้านนะ ฉันขอเข้ามาปลูกบ้านอยู่อาศัยนะ อย่างนี้ไม่เรียกว่าเจตนาเป็นเจ้าของครับ สรุปหลักเกณฑ์นะครับที่ผู้บุกรุกจะได้ที่ดินก็คือ มีการครอบครองมา 10 ปี โดยสงบ โดยเปิดเผย และมีเจตนาเป็นเจ้าของ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าการครอบครองปรปักษ์ครับ ทั้งหมดนี้คือหลักการเบื้องต้นของกฎหมาย ส่วนว่าผู้บุกรุกจะได้การครอบครองปรปักษ์หรือไม่ ก็คงต้องดูเป็นกรณีอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีที่ดินแล้วปล่อยทิ้งร้าง มันอาจจะตกเป็นของคนอื่นได้โดยไม่รู้ตัวครับ